กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งจะนำท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ไบเบิลอีกเช่นเคยความเดิมจากตอนที่แล้วพระยะโฮวาก็ได้บอกให้โมเสสไปบอกกับทุกคนว่าให้หาลูกแกะตัวผู้มาครอบครัวละหนึ่งตัวโดยเลือกตัวที่มีสุขภาพแข็งแรงหรือถ้าหากครอบครัวไหนไม่มีลูกแกะจะใช้ลูกแพะแทนก็ได้ถ้าครอบครัวไหนมีคนน้อยคิดว่าจะกินลูกแกะไม่หมดก็ให้เรียกเพื่อนบ้านมากินด้วยก็ได้และในตอนพลบค่ำให้เอาเลือดแกะจากลูกแกะที่ฆ่าไปประพรมเสาประตูทั้งสองข้างและคานบ้านเพื่อเป็นสัญลักษณ์พวกเขาต้องกินเนื้อแกะให้หมดในคืนนั้นโดยกินภายในบ้านโดยที่ต้องย่างเนื้อลูกแกะห้ามกินเนื้อที่ยังไม่สุกหรือห้ามต้มต้องกินเนื้อที่ย่างแล้วเท่านั้นและต้องกินให้หมดภายในบ้านในคืนนั้นถ้ามีเหลือก็ต้องเอาไปเผาไฟทั้งหมดซึ่งทุกคนก็จะต้องใช้ผ้าคาดเอวผ้าคาดหัวใส่รองเท้าถือไม้เท้าไว้ในมือนี่คือปัสกาของพระเจ้าและในทุกๆปีชาวอิสราเอลก็จะต้องจัดงานเฉลิมฉลองอย่างนี้ทุกปีตลอดไปนี่เป็นข้อกำหนดหรือเป็นกฎหมายของพระยะโฮวาจากนั้นในคืนนั้นพระยะโฮวาก็จะเข้าไปในเมืองอียิปต์แล้วก็ประหารลูกชายคนโตของชาวอียิปต์ทุกครอบครัวทุกคนไม่เว้นแม้กระทั่งลูกชายคนโตของฟาโรห์ทำให้ชาวอียิปต์หวาดกลัวมากเสียงร้องไห้คร่ำครวญไปทั่วทั้งแผ่นดินอียิปต์เนื่องจากไม่มีครอบครัวไหนเลยที่ไม่มีคนตายในคืนนั้นรวมทั้งลูกสัตว์ตัวผู้ตัวแรกของทุกครอบครัวก็ตายด้วยฟาโรห์จึงเรียกให้โมเสสกับอาโรนเข้าพบทันทีพร้อมกับสั่งว่าพวกคุณจะไปไหนก็ไป <laughs> หายดื้อด้านแล้วครับทีนี้ยอมปล่อยแล้วถึงกับไล่ชาวอิสราเอลออกไปเลยชาวอียิปต์ก็เร่งให้ชาวอิสราเอลเดินทางออกจากแผ่นดินอียิปต์แล้วชาวอิสราเอลที่เป็นผู้หญิงก็ขอเครื่องเงินเครื่องทองขอเสื้อผ้าด้วยความกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวอียิปต์ก็ยอมให้หมดทุกอย่างครับเพื่อที่จะให้ชาวอิสราเอลรีบเดินทางออกไปจากแผ่นดินอียิปต์โดยเร็วซึ่งในการอพยพของชาวอิสราเอลครั้งนั้นมีคนอพยพมาด้วยกันทั้งหมดถึง หกแสน คนเลยทีเดียวเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับรวมระยะเวลาแล้วตั้งแต่ชาวอิสราเอลอพยพมาอียิปต์ตั้งแต่เกิดการขาดแคลนอาหารอย่างหนักนำโดยยาโคบมาจนถึงตอนนี้เป็นเวลาถึง สี่ร้อยสามสิบ ปีที่พวกเขาไปเป็นทาสอยู่ที่อียิปต์พระยะโฮวาก็มีข้อกำหนดไว้ว่าชาวอิสราเอลทุกคนจะต้องเข้าสุนัตส่วนชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวอิสราเอลไม่ต้องเข้าสุนัตและรวมไปถึงทาสที่ชาวอิสราเอลที่ซื้อมาที่เป็นผู้ชายก็จะต้องเข้าสุนัตทุกคนด้วยก็เป็นกฎหมายของพระยะโฮวานี่คือเรื่องราวของ อี พี ที่แล้วเราก็จะมาตามกันต่อใน อี พี นี้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ครับ อพยพบทที่สิบสามและพระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ลูกชายคนโตทุกคน และลูกสัตว์ที่เป็นตัวผู้ตัวแรกทุกตัวของชาวอิสราเอลขอให้แยกไว้ต่างหากให้เรา ลูกชายคนโต และลูกสัตว์ที่เป็นตัวผู้ตัวแรกนั้นเป็นของเรา
โมเสสจึงพูดกับประชาชนว่า
ขอให้ระลึกถึงวันนี้วันที่พระยะโฮวานำพวกคุณออกจากอียิปต์ดินแดนของการเป็นทาสด้วยพลังอำนาจของพระองค์ดังนั้นอย่ากินขนมปังที่ใส่เชื้อพวกคุณออกมาในวันนี้ของเดือนอาบีบพอพระยะโฮวานำพวกคุณเข้าไปในแผ่นดินของชาวคานาอันชาวฮิตไท ต์ชาวอาโมไรต์ชาวฮีไว ชาวเยบูสซึ่งเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งมากมายที่พระองค์สาบานกับบรรพบุรุษของพวกคุณไว้ว่าจะให้กับพวกคุณขอให้พวกคุณฉลองเทศกาลนี้ในเดือนอาบีบพวกคุณต้องกินขนมปังไม่ใส่เชื้อเป็นเวลาเจ็ดวันและในวันที่เจ็ดจะเป็นเทศกาลฉลองให้พระยะโฮวาตลอดเจ็ดวันนั้นให้กินขนมปังไม่ใส่เชื้ออย่าให้มีขนมปังที่ใส่เชื้อและแป้งเชื้ออยู่ในเขตแดนของคุณเลยในวันนั้นให้บอกลูกชายของคุณว่าพ่อทำแบบนี้เพื่อระลึกถึงสิ่งดีๆที่พระยะโฮวาได้ทำเพื่อพ่อตอนที่ออกจากอียิปต์เทศกาลนี้จะเตือนใจคุณให้ระลึกถึงเหตุการณ์นั้นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่เขียนไว้ที่มือและหน้าผากของคุณคุณจะได้พูดถึงข้อกฎหมายของพระยะโฮวาเพราะพระยะโฮวานำคุณออกจากอียิปต์ด้วยพลังอำนาจของพระองค์พวกคุณต้องทำตามคำสั่งนี้ทุกปีในเวลาที่กำหนดไว้ พอพระยะโฮวาพาคุณเข้าไปในแผ่นดินของชาวคานาอันซึ่งพระองค์สาบานกับคุณและบรรพบุรุษของคุณไว้ว่าจะให้กับคุณขอให้ถวายลูกชายคนโตทุกคนและลูกสัตว์ที่เป็นตัวผู้ตัวแรกทุกตัวของคุณให้พระยะโฮวาลูกชายคนโตและลูกสัตว์ที่เป็นตัวผู้ตัวแรกนั้นเป็นของพระยะโฮวาคุณต้องไถ่ลูกชายคนโตทุกคนของคุณส่วนลูกลาตัวผู้ตัวแรกนั้นต้องใช้แกะไถ่ ถ้าไม่ไถ่จะต้องทุบคอมันให้หัก ถ้าวันข้างหน้าลูกชายของคุณถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ขอให้บอกเขาว่าพระยะโฮวาพาพวกเราออกจากอียิปต์ดินแดนของการเป็นทาสด้วยพลังอำนาจของพระองค์ ตอนที่ฟาโรห์ใจแข็งกระด้างไม่ยอมปล่อยพวกเรา พระยะโฮวาประหารชีวิตลูกชายคนโตทุกคนของชาวอียิปต์และลูกสัตว์ที่เป็นตัวผู้ตัวแรกทุกตัวในอียิปต์นี่แหละเป็นเหตุผลที่พวกเราถวายลูกสัตว์ที่เป็นตัวผู้ตัวแรกทุกตัวให้พระยะโฮวา ส่วนลูกชายคนโตทุกคนนั้นเราไถ่ไว้ การทำแบบนี้จะเตือนใจคุณ ซึ่งจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์อยู่ที่มือ และเป็นเหมือนแถบผ้าที่คาดไว้ที่หน้าผากของคุณ เพราะพระยะโฮวาได้นำพวกเราออกจากอียิปต์ด้วยพลังอำนาจของพระองค์
ตอนที่ฟาโรห์ปล่อยชาวอิสราเอลออกไปนั้น พระเจ้าไม่ได้นำพวกเขาไปทางแผ่นดินของชาวฟิลิสเตีย ถึงแม้เป็นทางที่ใกล้ เพราะพระเจ้าพูดว่า
ถ้าชาวอิสราเอลเจอกับสงคราม พวกเขาอาจจะเปลี่ยนใจแล้วหันกลับไปที่อียิปต์อีก
พระเจ้าจึงนำชาวอิสราเอลอ้อมไปทางที่กันดารแถบทะเลแดง ชาวอิสราเอลก็ออกจากอียิปต์เป็นหมู่เหล่าเหมือนกองทัพโมเสสเอากระดูกของโยเซฟไปด้วย เพราะโยเซฟได้ให้ลูกหลานของชาวอิสราเอลสาบานเรื่องนี้ไว้ โยเซฟพูดว่า
พระเจ้าจะช่วยพาพวกคุณทุกคน และพวกคุณต้องเอากระดูกของผมออกไปด้วย
พวกเขาออกจากสุคตและไปตั้งค่ายพักที่เอทาม ริมเขตแดนของที่กันดาร พระยะโฮวานำทางพวกเขาด้วยเสาเมฆในตอนกลางวัน และเสาไฟในตอนกลางคืน เพื่อให้มีแสงสว่าง พวกเขาจึงเดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เสาเมฆที่นำหน้าพวกเขาในตอนกลางวัน และเสาไฟในตอนกลางคืน อยู่กับพวกเขาเสมอ ครับบทสรุปใน อี พี นี้นะครับ แล้วชาวอิสราเอลกว่า หกแสน คน ก็เริ่มต้นการเดินทาง อพยพออกจากอียิปต์เพื่อกลับไปยังดินแดนคานาอัน ซึ่งเป็นดินแดนที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งมากมาย โดยที่โมเสสก็ได้นำเอากระดูกของโยเซฟไปด้วย เพราะว่าก่อนที่โยเซฟจะตายก็ได้ให้ลูกหลานของชาวอิสราเอล สาบานว่าจะนำกระดูกของโยเซฟกลับไปที่คานาอันด้วย ซึ่งโยเซฟก็ได้ตายไปหลายปีแล้ว โดยการอพยพครั้งนี้ก็จะเดินทางไปทางฟิลิสเตีย ซึ่งเป็นทางอ้อมก็จะไปอยู่ในที่กันดารแห่งหนึ่ง เพราะพระยะโฮวาท่านทรงคิดว่าหากชาวอิสราเอลต้องเจอกับสงคราม ก็อาจจะทำให้เปลี่ยนใจและกลับไปอยู่ที่อียิปต์ไปเป็นทาสเหมือนเดิมได้ โดยการเดินทางในครั้งนี้พระยะโฮวาก็ใช้เสาเมฆนำทางในตอนกลางวัน และในตอนกลางคืนก็ใช้เสาไฟทำให้ชาวอิสราเอลเดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืน จนในที่สุดก็ไปถึงที่เอทาม แล้วพวกเขาก็ตั้งค่ายพักอยู่ที่นั่น ซึ่งเอทามนี้ก็จะเป็นเขตแดนของที่กันดาร นี่คือบทสรุปใน อี พี นี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมและให้กำลังใจลุงทุ่งมาตลอด ขอพระเจ้าได้โปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อี พี นี้ต้องลากันแล้ว ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ และในตอนพบคล่ำโอ้ยพบคล่ำพลบค่ำโต๊ดอีกแล้ว <laughs> ให้เอาเลือดแกะจากลูกแกะที่ฆ่า ไปประพรม ไปประพรม เสาประตูทั้งสองข้าง เสาประตูทั้งสอง แล้วก็ประหารลูกชายคนโตของชาวอียิปต์ ทุกครอบครัวทุกคน ไม่เว้นแม้กระทั่ง ไม่เว้นแม้กระทั่ง ลูกชายคนโตของฟาโรห์ นั้น รวมทั้งลูกสัตว์ ตัวผู้ตัวแรกของ ตัวผู้ตัวแรก ของทุกครอบครัว ก็ตายด้วย ก็ยอมให้หมดทุกอย่างครับ เพื่อที่จะให้ชาวอิสราเอลรีบเดินทางออกไป จากแผ่นดินอียิปต์โดยเร็ว จากแผ่นดินอียิปต์โดยเร็ว ซึ่งในการอพยพของชาว รวมแล้ว รวมระยะเวลาแล้วตั้งแต่ชาว รวมระยะเวลาแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดการขาดแคลนอาหารอย่างหนักนำโดยยาโคบ มาจนถึงตอนนี้ก็คือเป็นเวลา มาจนถึงตอนนี้ เป็นเวลาถึง สี่ร้อยสามสิบ ปีที่พวกเขา โมเสสจึงพูดกับ โมเสสจึงพูดกับ พูดกลับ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 พูดกับ ส่วนลูกชายคนโตทุกคนนั้นเราไถ่ไว้ ส่วนลูกชายคนโตทุกคนนั้นเราทุกคนนั้นเราไถ่ไว้ การทำแบบนี้จะเตือนใจคุณ การทำแบบนี้จะเตือนใจคุณ ซึ่งจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่มีมือ ซึ่งจะเป็นเหมือน แผ่นดินของชาวฟิลิสเตีย พระเจ้าไม่ได้นำโอ้ย พระเจ้าไม่ได้นำพวกเขา ไปทางแผ่นดินของชาวโมเสสเอากระดูกของโยเซฟไปด้วย เพราะโยเซฟได้ให้ลูกหลานของชาวอิสราเอล สาบาน สาบานไฟในตอนกลางคืน เพื่อให้มีแสงสว่าง พวกเขาจึงเดินทางได้ พวกเขาจึงเดินทางได้ อพยพไปยังอี อพยพออกจากอียิปต์เพื่อกลับไปยังดินแดนอพยพออกจากอียิปต์เพื่อกลับไปยังดินแดนคานาอัน ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นดินแดนที่มีน้ำนมและน้ำ เพราะพระยา เพราะพระยะโฮวาท่านทรงคิดคืน ก็ใช้เสาไฟ ทำให้ชาวอิสราเอลสามารถเดินทางได้ ทำให้ชาวอิสราเอลเดินทาง จนในที่สุดก็ไปถึงที่เอทาม แล้วพวกเขาก็ตั้ง แล้วพวกเขาก็ตั้งค่าย
Wow.